คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง ที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง สวัสดีครับน้องๆแล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง ที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง ST OVR 110 กันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงการนำค่าพลังความเร็วการวิ่งมาจัดอันดับนะครับ ส่วนนักเตะตัวไหนจะน่าใช้หรือไม่น่าใช้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนไปตัดสินใจเลือกใช้นักเตะกันนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับนักเตะตำแหน่ง ST OVR 110 ก็มีทั้งหมด 9 ตัวนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 อันดับนะครับผม ก็สำหรับความเร็วการวิ่งก็จะบวกกับคุณสมบัติพื้นฐานแล้วก็ skill boost นะครับ ยังไม่รวมกับการ train ตัวการอัพตัวนะครับผม เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 6 อันดับที่ 6 ตกเป็นของเทเซเก้นะครับ OVR 110 สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 128 skill boost การทำประตู ไม่มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่งนะครับ เทเซเก้ก็เลยได้อันดับที่ 6 ไปนะครับผม ไปครับ เราไปดูอันดับที่ 5 อันดับที่ 5 มีทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ตัวที่ 1 ตกเป็นของคันโตน่านะครับ OVR 110 สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 132 skill boost การทำประตู ไม่มีการเพิ่มค่าพลังความเร็วการวิ่ง คันโตน่าก็เลยคว้าอันดับที่ 5 ไปนะครับ โอเคครับ เราไปดูอันดับที่ 5 ตัวที่ 2 ตกเป็นของด็อกบาร์นะครับ OVR 110 สัญชาติไอวอรี่โคสต์ค่าพลังความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 132 skill boost การทำประตู ไม่มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งนะครับด็อกบาร์ก็เลยคว้าอันดับที่ 5 ไปอีกคนนะครับผม ไปครับ เราไปดูอันดับที่ 5 ตัวที่ 3 ตกเป็นของปาแปงนะครับ OVR 110 สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 132 skill boost การทำประตู ไม่มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งนะครับ ก็ปาแปงก็เลยคว้าอันดับที่ 5 ไปเป็นตัวที่ 3 นะครับผม ไปครับ เราไปดูอันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ตกเป็นของเวอร์เนอร์นะครับ OVR 110 สัญชาติเยอรมนี มีค่าความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 133 skill boost การทำประตู ไม่มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งอีกแล้วนะครับเวอร์เนอร์ก็เลยคว้าอันดับที่ 4 ไปนะครับผม ไปครับ เราไปดูอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 มี 2 ตัวเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 3 ตัวที่ 1 ตกเป็นของ เฟลเลอร์นะครับ OVR 110 สัญชาติเยอรมนี มีค่าพลังความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 136 skill boost กองหน้าตัวเป้า ไม่มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งนะครับ ก็เฟลเลอร์ก็เลยคว้าอันดับที่ 3 ไปนะครับผม เราไปดูอันดับที่ 3 ตัวที่ 2 ตกเป็นของเอโต้นะครับ OVR 110 สัญชาติแคเมรูน มีค่าพลังความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 136 skill boost การทำประตู ไม่มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งนะครับ เอโต้ก็เลยคว้าอันดับที่ 3 ไปนะครับผม ไปครับ เราไปดูอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ตกเป็นของวานเพอร์ซี่นะครับ OVR 110 สัญชาติเนเธอร์แลนด์ มีค่าพลังความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 128 skill boost กองหน้าตัวต่ำ มีการเพิ่มค่าพลังความเร็วการวิ่งนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 เพอร์ซี่ก็จะมีค่าพลังความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 143 เลยนะครับ ก็สำหรับวานเพอร์ซี่ก็คว้าอันดับที่ 2 ไปนะครับ เรามาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ ตกเป็นของตอเรสนะครับ OVR 110 สัญชาติสเปน มีค่าพลังความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 131 skill boost การยิงลูก มีการเพิ่มค่าพลังความเร็วการวิ่ง ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 ตอเรสก็จะมีค่าพลังความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 146 เลยนะครับ ก็สำหรับตอเรสก็ได้คว้าในเรื่องของความเร็วการวิ่งที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง ST OVR 110 ไปนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้คลิปการจัดอันดับนักเตะที่มีความเร็วการวิ่งที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง ST OVR 110 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม